สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีมังกรนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร ประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นก็จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะ สวัสดีปีใหม่นะชาวราศีมังกรทุกคนนะคะ ก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่หัวใจของพวกคุณจะเป็นสีชมพู แล้วก็จะสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะ นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามังกรนะบรรยากาศของความรักนะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวด้วยนะดูแลสุขภาพนะคะ อากาศหนาวใครๆก็อยากมีคนไว้คอยกอดนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็มองหาน้องหมาน้องแมวเอามากอดมาเป็นเพื่อนเราไปก่อนนะจ๊ะทุกคนอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ มกราคมนี้ ตัวตนได้เป็น2คทานะคะ คุณกำลังเริ่มมองหาอะไรใหม่ๆนะ มันเกิดความลังเลเกิดความสับสนนะคะ หรือบางคนเนี่ย ในมวลพลังงานความรักถ้าเกิดมัน ที่ผ่านมาคือน่าจะมีปัญหานะคะ นะเป็น5ดาบนะคะ มีปัญหาไม่น้อยเลยอาจจะทะเลาะถกเถียงกันได้นะคะ นะสร้างความปวดหัวให้พวกคุณไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะโหมดไหนก็ตามนะคะ นะดูเหมือนมันมีอุปสรรคติดค้าง แต่ตอนนี้ เดือนมกราเนี่ยคุณจะเริ่มเอาจิตเอาใจไปโฟกัสอย่างอื่นละ บางคนอาจจะ มองหาสังคมใหม่ๆ หรือเพื่อนคุยใหม่ๆนะคะ หรือบางคนเองก็อาจจะ มองหาเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรหรือเปล่า หรือความสนใจอย่างอื่นของเรานะคะ เหมือนคล้ายๆแบบเราจะเบนเข็มเกี่ยวกับความสนใจของเราไปที่โหมดอื่นนะคะ แล้วทีนี้นะคะ สถานการณ์ที่เผชิญหน้าเราอยู่นะคะ ในเดือน มกราคมนี้นะคะ ได้เป็น3คทานะ ก็จะมีการ ออกไปพบปะสังคมเพื่อนฝูง หรือเข้าสังคมใหม่ๆ บางคนไปโรงเรียนอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ นะคะ เหมือนคุณถอยออกมาจากเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ เน้นในเรื่องการพบปะ ผู้คนคนอื่นมากกว่า หรือบางคนเองเอาใจถอดห่างไปจากคนที่เราชอบหรือคนที่เราเคยคุยด้วยนะคะ แบบเหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเอง เพื่อดูเพื่อตามหาสิ่งใหม่ๆนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาปัญหาเยอะเนาะทะเลาะกันด้วยนะคะ แล้วทีเนี้ยคุณก็รู้สึกอึดอัดในใจค่อนข้างที่จะมากนะ บางคนเองก็รู้สึกว่าพันธนาการหลายๆอย่างมันพันตัวไปหมดนะคะ หาทางออกไม่ได้จะแก้ไขอะไรก็ไม่ได้นะคะนะจะถอยจากคนเหล่านี้ก็ไม่ได้ หรืออะไรเนี่ยมันยังผูกมัดพวกคุณไว้อยู่นะ ซึ่งบางอย่างมันเป็นความคิดของเรานะคะ ที่เราวนอยู่กับเรื่องราวเหล่านั้น เราเหมือนยังไม่ถอยออกมานะ แต่ตอนนี้ในเดือนมกราเนี่ย คุณจะถอยออกมาแล้ว คุณไม่อยากที่จะฟุ้งซ่านจากเรื่องราวแย่ๆที่ผ่านมานะคะ ทีเนี้ยพอถอยออกมาปุ๊บอะ มันกลายเป็นว่ามัน ค่อนข้างที่จะดีสำหรับคุณ คุณได้พักเยียวยาจิตใจ The Star นะคะ แล้วคุณก็อาจจะเจอใครบางคนด้วยที่เป็นพลังงานใหญ่ๆนะคะ ในเดือนนี้เนาะ เห็นไหมมีทั้ง The Sun ทั้ง The Star นะคะ คนที่เราไปเกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนปัจจุบันหรือแม้กระทั่งคนที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะคะ จะเป็นคนที่ อาจจะโดดเด่น popular มีชื่อเสียงหน้าตาดี หรือไม่ก็มีความเก่งความสามารถนะคะ มีอะไรที่เปล่งประกายค่อนข้างที่จะมากนะคะ บางคนอยู่ในสังคมที่มีแต่คนหน้าตาดีไฮโซประมาณนี้เนาะ เข้ามาแล้วก็ พูดคุยกันเหมือนบรรยากาศอะไรต่างๆนานามันค่อนข้างที่จะดูดีนะคะ ก็อาจจะทำให้เราเคลิบเคลิ้มแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีความหวังได้นะคะ ในโหมดของคนที่รู้สึกบาดเจ็บเกี่ยวกับเรื่องราวความรักเนี่ย ก็จะอยู่ในช่วงของการเยียวยาสภาพจิตใจเหมือนไม่ค่อยเร่งรีบอะไรเนาะนะคะ ค่อยๆบางคนเนี่ยอาจจะไปเที่ยวทะเลหรือเปล่า หรือไปเที่ยวสถานที่ธรรมชาติก็เป็นไปได้นะคะ พักผ่อนหย่อนใจอยู่ในบรรยากาศที่ดีๆ ฮีลลิ่งเยียวยาจิตใจตัวเราไปด้วยนะคะ แต่กลายเป็นว่าเอ้ยในจังหวะเหล่านั้นที่เรากำลังเยียวยาหรือรักษาบาดแผลใจเราเนี่ยนะ การออกไปพบ อะไรใหม่ๆ หรือโลกที่มันกว้างขึ้นเนี่ย กลายเป็นว่ามีตัวเลือกเข้ามาซะงั้นให้เราได้เลือก <laughs> เจ็ดถ้วยนะ มีคนเข้ามาให้คุยให้เลือกให้พูดคุย หรือบางทีเราอาจจะไปเจอคนที่หน้าตาดีหรือทุกอย่าง perfect หรือบางทีตกอยู่ในพลังงานของการหลงไหลได้ปลื้มเขาค่อนข้างที่จะมากนะคะนะ ดังนั้นก็ค่อยๆคิดค่อยๆวิเคราะห์ไปเพราะว่าบางทีมันยังเป็นภาพลวงตาอยู่นะคะ มันยังไม่ใช่ของจริงนะ อย่าเพิ่งในจังหวะเดือนนี้ถ้าเจอใครที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วทักทายส่ง message มานะเห็นไหมแปลคาถาเนี่ยข้อความนะที่จะมีเข้ามาหรือการจู่โจมจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือการพบรักกระทันหันนะคะ อย่างรวดเร็วนะ ดังนั้น บางอย่างมันอาจจะเหมือนภาพลวงตานะคะ มันอาจจะยังไม่ใช่ของจริงนะ เราอาจจะยังไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรใด ๆนะคะ ดังนั้นก็ค่อยๆพิจารณาไปเนาะนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็มีประสบการณ์มาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะ <laughs> ในเรื่องราวของหัวใจนะคะ ดังนั้นก็ถนอมจิตใจนิดหนึ่งนะ แล้วทีนี้นะคะ ใบนี้นะ เดทเกิดขึ้นนะ เดท And Rebirth เนาะนะการจบและการเกิดขึ้นใหม่เนี่ยก็ประมาณว่าคนใหม่ๆจะมีเข้ามาหรือบางทีถ้าเรายังติด กับดักกับคนเก่าๆอยู่เนี่ยพลังงานเหล่านั้นอาจจะยังฝังพวกคุณอยู่แต่ตอนนี้จะเป็นช่วงจังหวะที่พวกคุณจะชั่งใจแล้วว่าพวกคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความรักเก่าๆที่ผ่านมานะคะนะเพราะว่าในเดือนนี้เองมีตัวเลือกใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณนะการพุ่งตรงเข้ามาการส่งข้อความหรืออะไรใดๆประมาณนี้นะคะนะค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานใหญ่ด้วยนะคะรวมไปถึงในคนที่มีแฟนแล้วเนี่ย บางทีนะ เขาอาจจะติดต่อหรือพูดคุยอะไรเข้ามานะคะ ที่ยังคุยกันแล้วห่างกันไปนะคะนะแต่ตอนนี้ในจังหวะนี้คุณจะมีตัวเลือกคนอื่นเข้ามาด้วยนะคะมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกไขว้เขว ในกับคนปัจจุบันของคุณหรือกับคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นเก้าถ้วยพวกคุณจะ ใช้ชีวิตแบบลันลาแล้วก็เลือกในสิ่งที่มีความสุขมากกว่านะคะอะไรที่เคร่งเครียดก็จะไม่ค่อยอยากจะสนใจนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าเดือนมกราคมนี้ก็จะปาร์ตี้เยอะนะคะแล้วก็พบเจอคนมากมายหลากหลายเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะโดยภาพรวมของพลังงานเห็นไหม The Sun บางทีคนที่มีชื่อเสียงคน popular เนี่ยอาจจะเข้ามาในพลังงานเกี่ยวกับความรักของพวกคุณนะคะนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มังกรทีนี้นะเดี๋ยวมาเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ เรามาดู รายละเอียดกันต่อนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะมีคู่มีคนคุยมีแฟนแล้วนะคะ นะราศีมังกรนะคะ มาดูนิดหนึ่งตอนนี้คุณรู้สึกกับคนของคุณว่าอย่างไรบ้างนะความรู้สึกของคุณนะคะ The Hierophant นะคะ The Devil นะ The Moon นะคะ มีแต่ไพ่ Major Arcana ทั้งนั้นเลยนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะหรือบางคนเกี่ยวข้องกับ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรหรือบางทีอาจจะเป็นราศีมีนลัคนามีนได้ด้วยนะคะรวมไปถึงอิทธิพลของชาวธาตุน้ำนะคะก็คือกรกฎพิจิกมีนนะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกคุณนะคะความรู้สึกที่มีนะ เรา เอาจริงๆเราก็หลงไหลกับเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็มังกรเนี่ยใจเย็นใจนิ่งนะคะแบบพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับเขานะคะพร้อมที่จะให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างกับเขานะคะรู้สึก คือเขาเรียกว่ารักด้วยบริสุทธิ์ใจนะความรู้สึกของเรานะคะหวังดีต่อกันนะคะแล้วก็เราเองก็หลงไหลกับตัวเขาค่อนข้างที่จะมากนะคะแต่เขาก็มักจะสร้างความกังวลใจหรือความระแวงใจความไม่แน่ใจให้กับคุณนะ The Moon นะคะคุณอาจจะกังวลใจเรื่องเกี่ยวกับว่าเขา เป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าหรือว่าบางทีในสถานการณ์นี้เขาอาจจะ ดูเหมือนว่ามีอะไรซับซ้อนเข้ามาเนาะนะมันเลยทำให้เรารู้สึกกังวลใจนะคะแล้วก็ Queen of Cups เราก็ปรารถนาดีกับเขานะคะ นะยังรอเขาอยู่ตรงนี้นะคะรอด้วยความใจเย็นแล้วก็ มีแต่สิ่งดีๆในใจของเรานะที่มีให้กับเขานะคะความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนู้นนะว่าตอนนี้เขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณบ้างนะคะ คนของคุณนะคะนะ รู้สึกอะไรยังไงกับคุณบ้างตอนนี้เนาะ8ดาบนะคะ2คทานะคะแล้วก็6ดาบนะคะแล้วก็5ถ้วยนะคะดูเหมือนว่า เขาน่าจะมีเรื่องอะไรที่ปิดบังกับตัวเราอยู่เนาะนะคะหรือบางทีเขาอาจจะเคยทำอะไรที่แบบทำเรื่องที่ไม่ดีกับเรานะคะนะก็เลยมีความรู้สึกกังวลใจหรือว่าอึดอัดใจนะที่จะมาเจอกับเราหรือมาคุยกับเรานะคะด้วยความที่ว่าเขาน่าจะเคยมีความผิดอะไรที่ทำไว้กับคุณนะคะแล้วก็สองคทาก็อยากติดต่อกับคุณนะคะ นะอยากพูดคุยบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นทางไกลนะคะอยากมาหานะ6ดาบนะคะนะบางคนคบกับชาวต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยหรือคนที่ห่างไกลนะคะอาจจะต้องพึ่งโลกโซเชียลนะคะอยากทักทายนะอยากสวัสดีปีใหม่นะจ๊ะแล้วก็5ถ้วยเขายังรู้สึกติดค้างกับคุณอยู่นะเสียใจนะแม่บอกว่า เหมือนเขาจะสำนึกผิดนะ ในสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณไว้นะคะ มองแล้วว่า เขารู้ว่าตัวเขาทำผิดอะไรไว้กับคุณนะคะแล้วก็ยังรู้สึกติดค้างรู้สึกยังเสียอกเสียใจ นะคะหรือบางทีระหว่างเรากับเขาอาจจะยังมีเรื่องติดค้างกันอยู่นะคะบางทีเขาอาจจะคือเสียใจแล้วก็ยังติดค้างกับ ความดราม่าที่มันเกิดขึ้นมาที่ผ่านมาก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะทีนี้นะคะ เรามาดูนิดหนึ่งนะว่าระหว่างคุณกับเขานะคะในเดือนมกราคมนี้นะคะความรักความสัมพันธ์นะของมังกรแล้วก็กับคนที่มีคู่มีแฟนมีคนคุยนะคะเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ The Tower นะ King of Wands <laughs> Queen of Wands ซึ่งก็เป็นคู่กันเนาะ นะคะแล้วก็6ถ้วยนะคะ เรากับเขานะคะก็ต่างคนต่างมีบทบาทมีหน้าที่นะคะอาจจะโฟกัสเรื่องงานมากมากเป็นพิเศษนะอาจจะไปดูแลเรื่องราวเหล่านั้นมากๆนะคะแล้วก็เวลาจะพูดคุยอะไรในเดือนนี้มันก็จะเป็นเรื่องของความเป็นงานเป็นการนะแต่ว่าตัวเรามีอิทธิพลของความที่ อาจจะมีเรื่องโมโหอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นด้วยนะ The Tower นะคะนะดังนั้น อาจจะต้อง มันคือที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องพลิกผันหรือมีสถานการณ์อะไรบางอย่างเนาะที่ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องผิดใจกันนะคะแต่ว่าเดือนมกราคมนี้จะคุยกันด้วยเหตุผลนะคะนะแต่ถ้าระหว่างเรากับเขาอีโก้ทิฏฐิมากจนเกินไปมันก็จะเป็นการแข่งกันแล้วก็จะไฟกันได้นะอันนี้นะต้องแบบค่อยๆคุยเนาะ ค่อยๆคุยดูด้วยหลักดูด้วยเหตุผลนะคะแต่ก็ดูแล้วว่า ต่างคนอาจจะโฟกัสเรื่องการงาน มากเป็นพิเศษนะคะนะแล้วก็แต่ละคนเองก็มีที่ตั้งหรือมีเป้าหมายหรือมีสิ่งที่จะต้องทำเฉพาะของตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะด้วยเนาะนะคะแล้วก็6ถ้วยนะ คนคนนี้ อาจจะเป็นคนเก่าของเราก็ได้เนาะที่อยู่ในใจของเรานะคะ นะเราก็อยากได้รับการเขาเรียกว่าการเอาใจใส่หรืออะไรที่วนเวียนกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ก็เดือนนี้เองความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ค่อยๆค่อยๆที่จะพูดคุยกันไป นะคะ ก็ยังสามารถคุยกันได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราติดด้วยอีโก้ทิฏฐิกันทั้งสองฝ่ายนะคะมันก็อาจจะดูห่างเหินกันนิดนึงเนาะ ทีนี้มาโหมดของคนที่ โสดนะคะ มังกรนะคนโสดนะคะความรักความสัมพันธ์เดือนมกราคมนี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะจ๊ะ ทำไมได้ใบเดิม <laughs> The Tower นะคะแล้วก็8เหรียญนะคะ3เหรียญก็มีคนเข้ามาให้เราพูดคุยนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะเพิ่งเลิกเพิ่งจบหรืออาจจะมีเรื่องราวอะไรที่มันพลิกผันกระทันหันนะ ซึ่งบางทีมันอาจจะยังคุกรุ่นไปด้วยพลังงานที่ไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่เนาะนะคะดังนั้นเดือนนี้คนโสดอาจจะโฟกัสเรื่องการทำงานหาเงินมากเป็นพิเศษนะคะนะแล้วก็เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยบางคนมังกรอาจจะเพิ่งจะโสดก็ได้นะคะหรือกำลังพยายามที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรสักอย่างหรือว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือการโยกย้ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะหรือการที่เราจะเปลี่ยนอกเปลี่ยนใจไปจากใครบางคนนะคะนะแต่ว่าเดือนนี้ก็จะมีคนเข้ามาให้เราพูดคุยนะคะ อาจจะช่องทางสื่อสารก็ได้ช่องทางโซเชียลสินะนะคะหรือบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะตรงนี้ก็จะมีเข้ามาในหมู่ของสังคมเนาะ นะคนโสดก็ลองเปิดใจพูดคุยดูนะคะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูหน่อยนะคะบางคนอาจจะปิดกั้นนะไม่อยากมีความรักความสัมพันธ์อีกเลย นะคะดังนั้นให้โอกาสตัวเองนะคะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ นะ อ่ะทีนี้นะคะคนมังกรนะที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะมาดูนิดนึงตอนนี้คุณรู้สึกกับคนที่คุณแอบชอบว่าอย่างไรบ้างนะ Judgment 10คทานะคะ2ถ้วยรักอะ <laughs> ชอบเหลือเกินนะคะ ชอบเหลือเกินนะคะแต่ว่าเหมือนว่าเราเองพยายามที่จะตัดใจจากคนคนนี้นะคะนะเพราะว่ารู้สึกความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเหมือนว่า เป็นไปได้ยากเนาะเหนื่อยหนักเหลือเกินนะคะนะอะไรก็ไม่รู้เนาะติดขัดปัญหาอะไรก็ไม่รู้นะแล้วเราก็เหมือนติดอยู่ในวิบากกรรมนะระหว่างเรากับเขาอาจจะเป็นคนที่ตามกันมาแต่ชาติภพก่อนนะคะนะเจอกันก็ชอบกันเลยหรือว่าเรารู้สึกว่าชอบเขาอย่างมากแล้วก็รู้สึกว่าถอนตัวไม่ขึ้นนะคะแต่ความสัมพันธ์นี้มัน เป็นไปได้ยากหรือมันเหนื่อยก็เป็นไปได้เนาะ ยังไงเดีย การที่จะพัฒนามันเป็นไปได้ยากนะแต่ความรู้สึกของเราที่มีกับเขาเนี่ย คือเขาอะเหมือนงานหนักสำหรับเรา <laughs> 10คทานะคะนะแต่เราชอบเขามากเลยนะแล้วก็เดทบางทีคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกและคณะพิจิกก็เป็นไปได้นะคะหรือชาวต่างชาติต่างภาษารวมไปถึงพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวเดทเองนะเราอาจจะรักฝังใจกับใครคนนี้นะคะบางทีอาจจะเป็นคนเก่าๆที่เราเลิกไปแล้วก็ได้นะแล้วเราแบบตัดใจไม่ได้อะนะคะ หรือบางคนเองพยายามที่จะตัดใจจากคนคนนี้นะคะแต่ว่า ดูจากไพ่เราก็น่าจะยังทำไม่ได้นะคะ อ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกฝั่งนู้นนะคะที่มีต่อชาวราศีมังกรนะคะคนที่คุณแอบชอบนะคะเขารู้สึกกับคุณว่าอย่างไรบ้างนะคะ6ดาบนะคะ1คทาแล้วก็4คทาแล้วก็ Queen of Pentacles ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคนละที่คนละจังหวัดคนละอำเภอ หรือว่าคนละประเทศนะเขาก็มองว่าเราอาจจะเป็นคนไกลนะคะนะที่ห่างกันนะคะแล้วก็ ความรู้สึกนะคะก็เหมือนแบบคบไปเรื่อยๆค่อยๆคุยนะคะนะแต่อีกมวลพลังงานหนึ่งนะคะก็อยากจะเข้ามาพบเข้ามาเจอนะคะมาพูดคุยบางคนเนี่ยอาจจะแอบชอบกับคนที่เราพูดคุยกันอยู่ก็ได้นะที่ว่าเราอาจจะ พูดคุยกันเป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าคือเขาอยากจะมาหาเรานะคะเขาอยากจะ หนึ่งคทาเนี่ยอยากจะพูดคุยเนาะทำความรู้จักให้มากขึ้นนะคะเริ่มต้นเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะประมาณนี้เนาะสี่คทาเรากับเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันก็ได้หรือมหาลัยเดียวกันนะคะหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันนี่แหละที่เจอกันอยู่บ่อยๆนะคะความอบอุ่นที่เกิดขึ้นนะ เหมือนอยากจะกระชับความสัมพันธ์เลยนะ Queen of Pentacles คุณดูดีในสายตาเขานะคะวางตัวเป็นนะคะแล้วก็ใจนิ่ง แล้วก็ขยันทำงานนะคะดูดีนะคะดูอาจจะดูหรูดูแพงก็ได้หรือว่าคุณอาจจะทำตัวแพงก็ได้นะคะนะในสายตาเขาคุณค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะมังกรอ่ะทีนี้เรามาดูว่าระหว่างคุณกับเขานะคะมังกรกับคนที่คุณแอบชอบนะคะเดือนมกราคมนี้นะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ 10 คทานะ Page of Wands ค่ะ Death นะคะทำไมเป็น Death อะ The Princess นะคะ มันเหมือนเรื่องที่หนักอกหนักใจเนาะบางคนเนี่ยแอบชอบคนนี้มานานแล้วนะคะ เขาก็อยากมาทำความรู้จักกับเรานะอาจจะอยากมาหาด้วยซ้ำไปนะคะแต่เดท สถานการณ์เดือนนี้มันอาจจะยังไม่เป็นใจเนาะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆนะคะที่ย้อนกลับมาแบบเหมือนมันเหมือนสไตล์เดิมๆนะคะแล้วก็ได้ Princess ความสงสัยเคลือบแคลงในใจเรานะกังวลนะคะบางคนอาจจะดีลกับคนเก่าอยู่หรือเปล่านะคนที่เรา จบไปแล้วเลิกไปแล้วนะคะ นะเขาก็อาจจะมีการแบบเหมือนส่งข้อความติดต่ออะไรกลับมาแต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้เราก็ไม่ได้ไว้ใจเนาะเรารู้สึกว่าบางอย่างมันไม่เคลียร์มันไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็บางคนเองนะ อาจจะอยากจบนะมังกรนะคะ ที่เราไปแอบชอบใครบางคนเนี่ยเราอาจจะอยากที่จะจบเราอาจที่แบบคืออยากจะปิดจ็อบกับคนคนนี้ไม่อยากที่จะพูดคุยแล้วอะไรประมาณนี้นะด้วยความที่ว่า เราอาจจะคิดเยอะนะคะหรือเราอาจจะสงสัยในตัวของเขานะคะก็อาจจะเกิดประเด็น เขาเรียกว่า อาจจะทะเลาะกันได้นะคะหรือว่าแบบเงียบหายกันไปเลยนะคะ มันอาจจะเป็นแบบไทม์ไลน์ที่ไม่เหมาะสมนะคะ Death เนี่ย ตรงนี้นะไทม์ไลน์ของการเริ่มต้นของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมมันอาจจะติดอุปสรรคปัญหาอะไรอยู่นะคะช่วงมกราคมนี้นะ อ่ะทีนี้เรามาดูคำแนะนำนะคะสำหรับคำแนะนำคนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วมีคนคุยแล้วนะคะจริงๆต้องยกขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ใบแรกนะได้เป็นใบนี้นะคะ เดือนนี้ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะมังกรคนที่มีคู่แล้วนะคะ New Beginning นะคะการเริ่มต้นใหม่การผจญภัยครั้งใหม่รอคุณอยู่ โอบกอดมันและใช้ชีวิตตามความฝันในแบบที่คุณหลงใหลนะคะการเริ่มต้นใหม่นะ อาจจะหมายถึง เราอาจจะมีมุมมองความคิดใหม่ๆก็ได้หรือการให้โอกาสใหม่ๆสำหรับกันก็ได้นะคะหรือการมองในเรื่องความรักที่แตกต่างไปนะการรู้จักใช้ชีวิตการรู้จักเลือกที่จะใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขนะ บางทีมันอาจจะหมายถึงว่าการที่เราอาจจะปลดปล่อยตัวเองให้แบบเป็นอิสระจากพัฒนาการหลายๆเรื่อง นะคะที่เราอาจจะยังติดค้างหรือยังแบบติดอยู่ในกับดักเหล่านั้นอยู่นะคะก็ มันจะเป็นเขาเรียกว่าฟรีดอมอิสระทางความคิดทางความรู้สึกทางจิตใจของคุณนะคะแล้วแต่คุณเลยนะคะว่าคุณจะเริ่มใหม่ในเรื่องราวของความรักของคุณแบบไหนหรือมุมมองหรือความรู้สึกการเข้าใจชีวิตยังไงในเรื่องของการใช้ชีวิต ที่มันมิกซ์เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะว่าจะเป็นไปยังไงนะคะ ต่อมานะคะ deep knowing นะคะ ก็คือสัญชาตญาณเนาะ การรับรู้ การเชื่อ การใช้เกี่ยวกับเรื่องสัญชาตญาณความรู้สึกของเราเนี่ย ก็จะเข้ามามีอิทธิพลในของเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็คุณอาจจะเลือกที่จะเชื่อในสัญญาณหรือความรู้สึกในสัญชาตญาณ ในใจของคุณมากเป็นพิเศษเนาะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เลือกที่จะเป็นอย่างไรหรือเรารู้สึกว่า มันอันตรายหรือปลอดภัยอะไรยังไงนะคะนะตรงนี้ก็เรื่องสัญชาตญาณความรู้สึกเซนส์ ของเราเนี่ยจะเข้ามามีอิทธิพลในเดือนมกราคมนี้ ทีนี้ความรักของคนที่โสดนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดือนนี้ ได้เป็นใบนี้นะคะ ขอให้มีความใกล้ชิดระหว่างคุณ แต่ให้พื้นที่ซึ่งกันและกันเสมอ ความรักไม่เคยเรียกร้องเพียงแค่ยอมและให้นะคะนะก็ เขาบอกว่าคือใกล้ชิดน่ะใกล้ชิดแต่ว่าไม่ได้บังคับ เหมือนก็ยังให้อิสระต่อกันนะคะ มีความห่วงใย มีความใกล้ชิดซึ่งกันและกัน มีความปรารถนาดีให้ซึ่งกันและกัน แต่ก็ไม่ใช่เป็นการบีบบังคับหรือบงการที่จะให้ใครทำอะไรตามใจเรา หรือคาดหวังจนเกินไปที่เขาจะต้องทำอะไรให้กับเราตามใจที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้ก็ต้องเหมือนให้พื้นที่ระหว่างกันและกันนิดหนึ่งเนาะในความสัมพันธ์นะคะ มันถึงจะเติบโต ไปได้นะคะ ต่อมานะคะ here and now นะคะ ก็บอกว่าเนี่ยก็ past แล้วก็ future นะคะ ก็ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปคิดถึงอดีตที่ผ่านมา ไม่ต้องไปนึกถึงอนาคตนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบันนะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วก็คิดวิเคราะห์ในเรื่องราวของปัจจุบันให้ดีๆเนาะประมาณนี้นะคะ คือบางคนอาจจะแบบ เป็นเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้นะคะ แต่ยังไม่ต้องไปคิดถึงว่าอนาคตเนี่ยต้องแต่งงานกันเป็นแฟนกันหรืออะไรต่างๆนานาหรือบางทีอาจจะไปบางคนอาจจะไปตกค้างอยู่กับเรื่องราวของอดีตที่ผ่านมานะคะ อาจจะทำให้เราไม่มีความสุขนะ หรือมันทำให้เรากังวลใจหรือยังเสียใจดราม่า move on ไม่ได้ อะไรก็ว่าไปนะคะ ก็ขอให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็ใช้สติในการดำเนินชีวิตนะ ยิ่งกับเรื่องหัวใจเนี่ยนะคะ ก็ต้อง ดูกันเป็นช็อตเป็นช็อตกันไปเลยนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนาะโอเค ขอบคุณชาวราศีมังกรมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ